สวัสดีครับนักเรียนครับ อันนี้เป็นบทใหม่บทที่สองนะครับ อันนี้เป็นเฉลยแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง นะ สองจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้เนี่ยนะในเรื่องแรกนะครับเขาให้เรานะเขาให้เราเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะครับ ให้เราเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าถ้าตัวส่วนเป็นสิบนะครับ เราจะตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับอ่านะถ้าตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยครับ เราจะตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะถ้าตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน นะครับ เราจะตอบเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะโดยที่เวลาเราตอบเนี่ยนะครับ เราจะนับจากทศนิยมเนี่ยนะ ค่อยๆดูไปแล้วกันนะครับนะโอเคในสำหรับข้อแรกครับดูเลยครับ เศษสี่ส่วนด้วยสิบใช่ไหมครับ ถ้าตัวส่วนเป็นสิบต้องตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมครับ เราก็นับเลยครับ จุดเนี่ยนะครับ ปกติเราเขียนทศนิยมเนาะสี่เนี่ยนะครับ มันก็คือ สี่จุดศูนย์ ใช่ป่ะ ต้องการทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ขยับเลยครับ จากจุดที่เราอยู่ข้างหลังตรงนี้ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ตรงนี้ครับ ก็ขยับหนึ่งตำแหน่งครับ ขยับขึ้นมาครับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอบจุดแล้วก็สี่อย่างเงี้ยครับ แล้วแต่เวลาตอบเนี่ยครับ เราจะไม่ตอบจุดสี่เฉยๆ เราต้องตอบ ศูนย์จุดสี่ เสร็จแล้วครับนะ ต่อมาดูข้อที่สองครับ ข้อสอง เราต้องตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ส่วนเป็นหนึ่งร้อย ทศนิยมสองตำแหน่ง เราเขียนเลขอะไรไปก่อนรอเลยครับ เลขเก้าครับ แต่ถ้าเราตอบเงี้ยใส่จุดเติมศูนย์ปุ๊บ มันเป็นกี่ตำแหน่งครับแบบนี้ แค่เพียงหนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นครับ ถ้าเราต้องการทศนิยมสองตำแหน่ง เติมเลขอะไรไปด้วยครับ เลขศูนย์นะครับ แล้วก็เติมใส่จุด แล้วก็เติมศูนย์อย่างเงี้ยครับ ข้อนี้จะตอบว่า ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ นะ ข้อที่สามครับ ตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน ต้องตอบเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ ก็ค่อยๆขยับครับ นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่จุดข้างหน้าตรงนี้ครับ ข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดห้าหกเจ็ด นะครับ อ่า ค่อยๆดูนะครับ ต่อไปครับ ข้อสี่ ตัวส่วนเป็นสิบ ต้องตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ก็จุดอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ เลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งก็เป็น สามจุดหนึ่ง เสร็จเลยครับ อ่า เริ่ม เริ่ม เริ่มคล่องนะ เริ่มคล่องนะ ข้อห้าครับ ตัวส่วนเป็นสิบครับ จุดอยู่ข้างหลังตรงนี้ครับ ต้องตอบหนึ่งตำแหน่งก็ขยับมาหนึ่งจุดครับ ก็เป็น ยี่สิบจุดห้า อ่า ได้นะครับ ข้อหก ตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน ต้องตอบเป็นทศนิยมสามตำแหน่งครับ จุดอยู่นี่ขยับเลยครับ หนึ่ง สอง สาม นะฮะ แล้วก็ใส่จุดข้อนี้ตอบ หกจุดเก้าสองสาม นะ เราจะอ่าน หกจุดเก้าสองสาม แล้วเราจะไม่อ่าน หกจุดเก้ายี่สาม ไม่ใช่นะครับ อ่านว่า หกจุดเก้าสองสาม นะ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ ตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน อีกแล้วครับ ตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน อีกแล้วนะ แล้วก็นับเลยครับ หนึ่ง สอง อ้าวครูเลขหมดนะทำไงอะเติมศูนย์ครับ แล้วก็นับสามครับ แล้วก็ใส่จุดนะ เออ นะครับ ข้อนี้ตอบจุดศูนย์สามแปด แล้วบอกแล้วว่าให้เติมเลขอะไรด้วยครับ เลขศูนย์ จึงตอบว่า ศูนย์จุดศูนย์สามแปด จริงๆแล้วเรื่องนี้ป สี่เรียนแล้วนะครับ <laughs> นะครับ เรียน เรียนมาหมดแล้วด้วยนะครับ นะ อันนี้ก็ตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย ต้องเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ ก็นับเลยครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ใส่จุดนะครับ ข้อนี้ตอบ สองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ อ่า นะ ข้อที่เก้าครับ นะ ตัวส่วนเป็น สิบ เนาะ จริงๆมองงี้นะฮะ มองไงครับ ศูนย์ตัดศูนย์ใช่ไหมครับ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบหกนะ แต่ถ้าอยากจะตอบเป็นทศนิยมก็หกจุดด้วยศูนย์ครับ เสร็จแล้วครับ อ่า นะครับ ก็อันนี้ก็ทศนิยม สาม ตำแหน่งครับ ก็นับไปครับ หนึ่ง สอง สาม ใส่จุดครับ ข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะฮะ แล้วก็ศูนย์ก็ได้ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าศูนย์ หรือบางคนตอบ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ก็ได้ แล้วแต่ว่าโจทย์นั้นจะบอกให้เราตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับ เพราะว่าตัวศูนย์อยู่ข้างหลังก็ไม่มีค่าเนาะ ไม่นับก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เขียนให้รู้เอาไว้นะครับนะ โอเคครับ สำหรับในรูปของการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปรูปทศนิยมก็โอเคเนาะ สำหรับข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่สองไปดูเลยครับ เขาบอกว่าให้เราเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนครับ เอาง่ายๆครับ ถ้ามันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนี่ยนะ หนึ่งมันก็คือส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ ส่วนด้วยสิบเนาะ อ่า ส่วนสิบนะครับ ถ้า ถ้ามันเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเนาะ สองตอนอ ตอนอนะฮะ ก็เป็นส่วนด้วยหนึ่งร้อย ถ้าเป็นสามตำแหน่งก็ส่วนด้วยหนึ่งพันนะครับ อ่ะ ดูเลยครับข้อแรก หก ศูนย์จุดหก ครับ ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ หนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นเจอเลขอะไรครับ เจอเลขหกขีดเลขหกรอครับ ตัวส่วนเป็นเลขสิบครับ เพราะว่ามันคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ต่อไปครับ เจอเลขอะไรเขียนไปก่อนครับ อ่า สิบสองครับ ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ หนึ่งตำแหน่งใส่เลขสิบข้างล่างครับ เสร็จเลยครับ อ่า เอาง่ายๆเลยครับนะ ขั้นตอนง่ายนิดเดียวครับ เจอเลขอะไรใส่ก่อนเลยครับ อ้าว อันนี้ครับ เจออะไรครับ เจอเลขอะไรใส่ก่อนเลยฮะ สี่หกนะฮะ เลขศูนย์ข้างหน้าใส่ไหมครับ ไม่ใส่นะครับ ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ สองตำแหน่งก็ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยครับ เสร็จแล้วครับ นะ ข้อที่สี่ครับ เจอเลขอะไรบ้างครับ เลขสามกับเลขแปด เขียนเลยฮะ เลขสามกับเลขแปดนะครับ สามสิบแปด ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ หนึ่งตำแหน่งใส่ส่วนเป็นสิบ เสร็จเลยครับ ข้อที่ห้า เจอเลขอะไรบ้างครับ สาม หก เจ็ด ศูนย์ข้างหน้าใส่ไหมครับ ไม่ใส่ ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ สามตำแหน่ง สามตำแหน่งใส่ส่วน หนึ่งพัน ครับ เนาะ โอเค เราเอาเล่นง่ายๆอย่างนี้เลยนะ เราเล่นง่ายๆอย่างนี้เลยนะ เออ อย่าไปทำยากนะครับ ต่อไปครับ ข้อหกเจอเลขอะไรบ้างครับ เลขสอง เลขเก้า เลขหกครับ ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ สองตำแหน่งใส่ส่วนด้วย หนึ่งร้อยครับ เสร็จ นะฮะ ไม่ทำเร็วนะครับ มันง่ายเนาะ เจอเลขอะไรบ้างครับ ข้อเจ็ด สี่ หนึ่ง ครูบอกว่าไม่ต้องใส่เลขศูนย์ เดี๋ยว ศูนย์ตัวนั้นต้องอยู่ข้างหน้าครับ ถึงไม่ต้องใส่เนาะ ก็อันนี้ข้อนี้ใส่ไปนะครับ สี่หนึ่งศูนย์แปด นะครับ ก็ สี่พันหนึ่งร้อยแปด ข้อนี้ทศนิยม สาม ตำแหน่งก็ส่วนเป็น หนึ่งพัน ครับ ขีดเส้นขั้นสี่ส่วนครับ เสร็จครับ เอาละครับ ข้อนี้นะ ก็เจอเลขอะไรบ้างครับ เจอเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งหมื่นเอ็ด เนาะ ทศนิยม สาม ตำแหน่งเนาะ ก็ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะครับ ก็เสร็จเลยนะครับ ตอบด้วย หนึ่งหมื่นเอ็ด ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะครับ เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เจอเลขอะไรครับ เลขห้าเนาะ ศูนย์ข้างหน้าเราไม่ใส่นะครับ ทศนิยม สอง ตำแหน่งใส่ตัวส่วนเป็นเลข หนึ่งร้อย ครับ เจอเลขอะไรเขียนครับ อ่า สองพันเจ็ดสิบ ทศนิยม สอง ตำแหน่งตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย ครับ เสร็จครับ นะ โอเคนะครับ ไปต่อนะ เอาละครับ อันนี้เป็นข้อที่สามเนาะ ข้อที่สามเนี่ยเขาให้เราแสดงวิธีหาผลลัพธ์นะครับ การหาผลลัพธ์ในเรื่องของทศนิยมนะครับ เธอมีหน้าที่เดียวเลยครับ นะ โน้ตไว้สั้นๆเลยครับ ตั้งเลขให้ตรงหลักครับ นะ ตั้งเลข ให้ตรงหลักนะครับ ถ้าคุณตั้งเลขตรงหลักนะครับ รับรองนะครับ ถูกแน่นอนนะ แต่ถ้าคุณตั้งเลขไม่ตรงนะฮะ คุณบวกเลขยังไงคุณก็ผิดนะครับนะ โอเคครับ มา เรามาดูข้อแรกกันนะครับ มาเลยนะฮะ แปดจุดสามห้า บวกกับ สองจุดศูนย์ห้า นะครับ ตั้งเลขให้ตรงหลักครับ ก็ตั้งเลยฮะ แปดจุดสามห้า นะฮะ แล้วก็บวกกับนะครับ สองจุดศูนย์ห้า นะครับ โอเคนะ จุดทศนิยมตรงกันนะครับ เห็นไหม พอเราได้เลขตรงหลักกันปุ๊บนะครับ นะ เราก็ทำไมกันได้เลยครับ บวกกันได้เลยนะครับ บวกกันได้เลยนะ ก็บวกเลยนะครับ ห้าบวกห้าก็เป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สามไม่รู้บวกกับศูนย์ก็ไม่ได้เนาะ ทดหนึ่งก็เป็นสี่นะครับ แล้วก็จุดทศนิยมเนาะนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็แปดบวกสองก็เป็นสิบนะครับ ข้อแรกนะ ข้อนี้ตอบ สิบจุดสี่ศูนย์ นะครับ หรือว่าตอบสั้นๆได้ว่า สิบจุดสี่ นะครับ นะ เออ เพราะว่าศูนย์ด้านหลังเราไม่ ไม่ ไม่นับเนาะ โอเคนะครับ เออ ขีดสองเส้นได้ไหมเอ่ย ขอ ขออนุญาตนะครับ เส้นนี้อาจจะไม่ตรงนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สองนะครับ หลักการเดิมหลักการเดียวของเราครับ ตั้งเลขให้ตรงหลักนะครับ ตั้งเลขให้ตรงหลักนะ ก็เป็น สี่จุดห้า นะครับ บวกกับนะ ศูนย์จุดหกสาม เนาะ สามนะ ไม่รู้จะบวกกับใครครับ หลังห้า ถ้ามันไม่มีเลขใช่ไหมครับ สามารถใส่เลขอะไรได้ครับ เลขศูนย์ครับ ก็ศูนย์บวกสามก็เป็นสาม ห้าบวกหกก็ใส่หนึ่งทดหนึ่งเนาะ ก็เป็นห้านะครับ ห้าบวกศูนย์ก็เป็นห้านะครับ ข้อนี้ตอบ ห้าจุดหนึ่งสาม นะครับ ก็ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วก็ขออีกหนึ่งเส้นนะ เส้นล่างอาจจะไม่ตรงต้องขออภัยนะฮะ อืม ได้ไหม นะครับ โอเคครับ แล้วก็ตอบนะครับ ตอบ ห้าจุดหนึ่งสาม นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะ ในขอเส้นนี้ข้องใจครับ โอเคนะครับ ตรงแหละนะ ต่อไปนะครับ ข้อที่สามเนาะ ข้อที่สามนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นะครับ หลักการเดียวหลักการเดิมของเราครับ ตั้งเลขให้ตรงหลักนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นะครับ แปด ไม่มีเลขอะไร ใส่เลขอะไรได้ครับ ข้างหลัง เก้า ใส่เลขศูนย์ได้นะ นะครับ บวกกันนะครับ ก็ ศูนย์บวกแปด ก็เป็น แปด นะครับ เก้าบวกศูนย์ ก็เป็น เก้า หนึ่งบวกศูนย์ ก็เป็น หนึ่ง นะครับ แล้วก็ใส่จุดทศนิยม แล้วก็ ศูนย์บวกศูนย์ เป็น ศูนย์ นะ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าแปด เนาะ แล้วก็ตอบนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าแปด นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับนะ โอเคนะครับ ข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าแปด นะครับ ข้อที่สี่ครับ ข้อ หนึ่ง สอง สาม มันเป็นการบวกใช่ไหมครับ ข้อสี่มันเป็นการลบนะครับ ข้อสี่เป็นการลบนะครับ ก็ลบกันเนาะ ก็ตั้งเลขให้ตรงหลักอะครับ ห้าจุดสามหกเก้า นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่ ลบกันครับ เก้าลบสี่ก็เหลือ ห้า หกลบสองก็เหลือ สี่ สามลบหนึ่งก็เหลือ สอง นะครับ ห้าลบศูนย์ก็เหลือ ห้า นะครับ ได้แล้วเนาะ เสร็จเลยนะครับ แค่นี้เองนะฮะ ไม่ อ้าว ครูเสร็จแล้วเหรอ ใช่ครับ เสร็จแล้วนะครับ อย่าไปคิดว่า อุ๊ย ตกใจครับ ยากเหลือเกิน ไม่มีอะไรเลยครับ แค่คุณตั้งเลขให้ตรงหลักก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตอบได้เลยนะครับ ตอบนะครับ ห้าจุดสองสี่ห้า นะ โอเค ตั้งเลขให้ตรงหลักได้จบเลยครับ ชนะแน่นอนนะครับนะ ต่อไปไปดูข้อที่ห้าครับ หลักการเดียวหลักการเดิมของเราครับ พูดตามได้เลยฮะ พูดก่อนก็ได้ครับ คืออะไรครับ ตั้งเลขให้ตรงหลักนะครับ อ่ะ มาครับ ตัวตั้งครับ สี่จุดหนึ่งสองแปด นะครับ ลบกับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ตรงนี้ไม่มีใส่เลขอะไรครับ ใส่เลขศูนย์ไปครับ เครื่องหมายลบฮะ แปดลบศูนย์เหลือแปด สองลบเจ็ด ตรงนี้ก็เป็น สิบสอง เนอะ ยืมเนาะ เหลือห้านะครับ แล้วก็ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์นะครับ สี่ลบศูนย์ได้สี่นะครับ ข้อนี้ตอบ สี่จุดศูนย์ห้าแปด นะครับ สี่จุดศูนย์ห้าแปด นะครับ แล้วก็ตอบได้เลย สี่จุดศูนย์ห้าแปด เสร็จแล้วครับ นะ โอเคครับ ต่อไปข้อที่หก อ่ะ คุณครูครับ ข้อนี้ไม่เห็นมีทศนิยมให้หนูเลย สิบ เนี่ย อ้าว สิบ อยากเขียนในทศนิยมก็เป็น สิบ จุดเท่าไหร่ครับ สิบจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ อยากได้กี่ศูนย์ก็ใส่ไปครับเนาะ นะ โอเคนะครับ จำนวนเต็มเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้เนาะ โอเคนะครับ ก็จุดศูนย์ไปเรื่อยๆนะครับ นะ ก็เป็น สิบ อ่ะ เขียนให้เขาหน่อยนะฮะ สิบจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ลบกับ สองจุดเก้า ใช่ไหมนะ สิบ ครับ ก็ต้องยืมใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ สิบ ตรงนี้ก็กลายเป็น เก้า นะครับ ตรงนี้ก็กลายเป็น สิบ ใช่ไหม ก็ลบกันตรงนี้ก็เหลือ หนึ่ง นะครับ แล้ว เก้า ลบ สอง ก็เหลือ เจ็ด นะครับ ก็ตอบ เจ็ดจุดหนึ่ง เสร็จเลยครับ เนาะ ยืมเลขธรรมดาเลยนะครับ ยืมเลขธรรมดาเลยนะ แล้วก็ตอบนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ ตอบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ข้อต่อไปข้อที่เจ็ดครับ มันเป็นการบวกหมดเลยนะครับ การบวกหมดเลยอย่างนี้คุณคิดได้สองแบบครับ คุณจะเอามาบวกทีเดียวหมดเลยก็ได้ครับ หรือคุณจะค่อยๆบวกทีละตัวก็ได้ครับ แต่เอาผมบวกทีละตัวให้คุณก็แล้วกัน ผมกลัวคุณงงนะ คุณอยู่ที่บ้านเนี่ย อ่ะนะครับ อ่ะทีละตัวนะ ก็เป็น เจ็ด นะครับ เจ็ดจุดหกสี่ นะครับ บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า เนอะ อันนี้คุณครูบวกให้ดูทีละตัวนะครับ อ่ะ นะ ก็เป็น ศูนย์บวกเก้า ก็เป็น เก้า นะครับ สี่บวกหนึ่ง ก็เป็น ห้า หกบวกศูนย์ ก็เป็น หก นะครับ แล้วก็ เจ็ดบวกศูนย์ ก็เป็น เจ็ด นะ อันนี้ทำให้ดูทีละตัวนะครับ ไม่ต้องคิดว่า เอ้ย ทำไมครูทำทีละตัวนะ ก็กลัวว่าเธออยู่บ้านแล้ว เธอไม่รู้จะถามใครนะครับ ก็ทำไปทีละตัวเนาะ ง่ายๆนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ทีละส่วนไปนะ อ่ะ ฝั่งแรกได้แล้วนะครับ ก็บวกต่อเนาะ เจ็ด นะครับ เจ็ดจุดหกห้าเก้า นะครับ ก็บวกกับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ข้างหลังไม่มีก็ใส่อะไรได้ครับ ศูนย์ ศูนย์ เนาะ เก้าบวกศูนย์ก็เป็น เก้า ห้าบวกศูนย์ก็เป็น ห้า หกบวกห้าก็เป็น สิบเอ็ด นะฮะ ทดหนึ่งเนาะ ก็เป็น แปด ใส่จุดเสร็จเลยครับ ข้อนี้ตอบ แปดจุดห้าหนึ่งเก้า โอ้โห ยากหรือง่ายครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ นะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่อ่ะเนาะ ก็ตอบเลยครับ คิดมาเสร็จแล้วคุณจะตอบ เจ็ดจุดหกห้าเก้า ก็ได้นะฮะ แต่มันผิดนะครับ ต้องตอบ แปดจุดหนึ่งห้าเก้า นะครับ อ่า เนาะ โอเคนะครับ สำหรับข้อที่เจ็ดนะ สำเร็จไหมเอ่ยครับ
ตัวนี้นะครับนี่คือ
นะ ก็เสร็จเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปดูข้อที่แปดนะครับ ข้อที่แปดนะครับ เจอวงเล็บครับ ทำในไหนก่อนครับ เจอวงเล็บก็ทำในวงเล็บก่อนเนาะ เจอในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะครับ ก็แอบดูก่อนเนาะ มันลบใช่ไหม ก็ตั้งเลขให้ตรงหลักอะครับ หลักการเดียว หลักเกิน หลักการเดิมของเรานะครับนะ ก็ตั้งเลขให้ตรงหลักนะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ ลบกับ ศูนย์จุดสองเจ็ดหนึ่ง เนาะ ตรงนี้ไม่มีตัวเลขใส่ ศูนย์ นะครับ ก็ลบเลยนะ ศูนย์ ก็เป็น สิบ เนาะ อันนี้เหลือ สาม นะครับ ก็ สิบ ลบหนึ่ง ก็เหลือ เก้า สาม ลบไม่ได้ก็ไปยืมมาเป็น สิบสาม นะครับ ตรงนี้เป็นเหลือ เจ็ด นะ ลบกันก็เหลือ หก นะฮะ เจ็ด ลบสอง ก็เหลือ ห้า นะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดห้าหกเก้า นะครับ โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ ในวงเล็บนะครับ ในวงเล็บได้แล้วนะครับ อ่า ก็อันนี้ลบกันเนาะ ลืมใส่เครื่องหมายนะครับ ลบกันนะ ต่อไปครับ เขาเอาอะไรมาลบอีกครับ เอาสองมาลบอีกใช่ไหม อ่ะ ก็ค่อยๆคิดทีละขั้นตอนไปครับ ค่อยๆคิดทีละขั้นตอนไปนะ เอาสองมาลบอีกเนาะ ก็เอาสองมาลบนะครับ ลบ สองจุดศูนย์ สามตัวเนาะ อ่ะ ก็เป็นศูนย์ สามตัวให้นะครับ อ่ะ ไม่ต้องกังวลนะ ถ้ามันอยู่ข้างหลังเราใส่ศูนย์ไปนี่ไม่ผิดนะครับ ลบด้วย ศูนย์จุดห้าหกเก้า เนาะ โอ้ย สบายครับ ก็อันนี้ก็เหลือหนึ่งนะครับ เก้า เก้า แล้วข้างหลังก็เป็น สิบ นะครับ ก็ สิบ ลบเก้า ก็เหลือ หนึ่ง เก้า ลบหก ก็เหลือ สาม เก้า ลบห้า ก็เหลือ สี่ นะครับ แล้วก็ หนึ่ง ลบศูนย์ ก็ได้ หนึ่ง ครับ ข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดสี่สามหนึ่ง ครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็สามารถเขียนตอบได้เลยนะครับ ข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดสี่สามหนึ่ง นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ครับผมสำหรับข้อที่สี่เนาะมันเป็นเรื่องการคูณเศษส่วนเนาะง่ายๆเนาะเราก็ตั้งคูณได้เลยนะครับ หลักการการคูณเศษส่วนของเราคืออะไรครับ คืออะไรครับ เขียนให้ก่อนเนี่ยก็เศษคูณเศษเนาะแล้วก็ส่วนคูณด้วยส่วนนะครับนะโอเคเนาะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ ก็เริ่มทำกันเลยนะโอเคครับ ข้อหนึ่งนะครับ เศษสามส่วนห้านะครับ คูณกับเศษหนึ่งส่วนสองเนาะก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเนาะก็เอาสามคูณหนึ่ง ห้าคูณสองนะครับสามคูณหนึ่งก็เป็นสาม ห้าคูณสองก็เป็นสิบเสร็จครับ เสร็จเลยครับ เสร็จจริงๆครับ ข้อสองครับ วิธีทำนะครับ ก็เศษเจ็ดส่วนสิบครับ คูณกับสี่เนาะก็เจ็ดคูณกับสี่นะครับสิบตรงนี้คูณกับอะไรครับ ตัวนี้ไม่มีส่วนเราก็เป็นเศษสี่ส่วนด้วยหนึ่งเนาะคูณหนึ่งนะเจ็ดสี่ก็ยี่สิบแปด สิบคูณหนึ่งก็สิบอ่ะตัดทอนก่อนได้ไหมครับ ข้อนี้ก่อนที่เราจะตอบครับ ตัดทอนก่อนได้ไหมครับ ได้เนาะก็ตัดทอนนะครับอ้าวสองเนาะสองห้าสิบนะครับ แล้วก็สองหนึ่งสอง สองสี่แปดนะครับ ก็จะเป็นเศษสิบสี่ส่วนด้วยห้าเนาะแต่ว่าเวลาเราตอบเราต้องตอบให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำหรือว่าจำนวนคละเนาะเราก็ทำให้เป็นจำนวนคละใช่ไหมครับ ก็ได้มากสุดก็สองครั้งเนาะห้าคูณสองเป็นสิบนะ แล้วก็เหลือเศษสี่แล้วก็ส่วนด้วยห้านะครับ เราคูเราคูณกลับนะครับนะห้าคูณสองก็เป็นสิบนะครับห้าคูณสองก็เป็นสิบบวกสี่ก็เป็นสิบสี่ก็ตรงกันนะครับ ก็แสดงว่าถูกเนาะข้อนี้ตอบสองเศษสี่ส่วนด้วยห้านะครับ เรามาดูต่อในข้อที่สามครับ ข้อที่สามเนี่ยนะครับมันเป็นในเรื่องของการหารเนาะการหารเนี่ยนะเราสามารถใช้การหารเนี่ยโดยนะครับเราเปลี่ยนการหารเป็นการคูณนะแต่เราคูณด้วยส่วนกลับของเศษส่วนนะครับหรือว่าที่เราจำหลักการกันได้ว่าเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะอ้าวลองดูสิครับยังพอทำกันได้หรือไม่นะครับยังพอทำกันได้หรือไม่เนาะก็เป็นเศษแปดส่วนหนึ่งร้อยนะครับหารด้วยเศษหนึ่งส่วนแปดก็จะเท่ากับนะครับเศษแปดส่วนหนึ่งร้อยนะครับคูณด้วยเศษแปดส่วนหนึ่งเนาะเรากลับเศษเป็นส่วนนะครับหรือว่าคูณด้วยส่วนกลับของเศษส่วนนะครับอืมแล้วเราก็นำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับแปดคูณแปดเป็นเท่าไหร่ครับเป็นเท่าไหร่ครับหกสิบสี่เนาะเศษหกสิบสี่ส่วนด้วยหนึ่งร้อยครับตัดทอนให้หน่อยครับสูตรคูณแม่อะไรตัดทอนได้ครับ แม่สี่เนาะสี่อะไรครับสี่หนึ่งสี่ สี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่ใช่ไหมครับแล้วก็ข้างล่างสี่คูณยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยนะครับข้อนี้ตอบ เศษสิบหกส่วนด้วยยี่สิบห้านะครับ โอเค ต่อไปข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ก็หลักการเดียวกันนะครับตัวตั้งคงเดิมเนาะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะครับนะก็เป็นเศษสิบหกส่วนด้วย หนึ่งพัน นะครับหารด้วยห้าเท่ากับเศษสิบหกส่วนด้วย หนึ่งพัน เพราะว่าตัวตั้งเราคงเดิมนะครับตัวตั้งเราคงเดิมเนาะแต่เราเปลี่ยนการหารเป็นการคูณซึ่งเป็นการคูณด้วยส่วนกลับของเศษส่วนเจ้าห้าตัวนี้มันคือเศษห้าส่วนด้วยหนึ่งส่วนกลับของมันก็คือเศษหนึ่งส่วนด้วยห้าเนาะโอเคครับส่วนด้วยห้านะครับ ก็จะกลายคำตอบออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ สิบหกคูณหนึ่งก็เป็นสิบหกนะครับห้าคูณ หนึ่งพัน ก็เป็น ห้าพัน นะครับโอ้โหตายแล้วครับใช้สูตรคูณแม่อะไรตัดครับ ถามก่อนเลยครับ แม่สี่ตัดได้ไหมครับ ได้เนาะ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ สี่ สี่ สิบหกอ่ะสี่ครับแล้วก็สี่ หนึ่ง สี่ใช่ไหมครับ เหลือเศษเท่าไหร่ครับ เหลือเศษ หนึ่งเนาะเหลือเศษหนึ่งเนาะแล้วก็ สี่ สอง แปดครับ สี่ สอง แปดก็เหลือเศษสอง สี่ ห้า ยี่สิบแล้วก็เหลือศูนย์อีกหนึ่งตัวเนาะก็เป็นสี่เศษ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบก็ได้อีกเนาะ สี่อีกไหม สี่ไม่ได้แล้วครับต้องเป็นแม่แม่สองนะสอง สอง สี่นะครับสอง หก สิบสองแล้วก็ เอ่อสอง สอง สี่ สอง ห้านะครับก็จะกลายเป็นนะครับคำตอบข้อนี้ตอบ สองนะครับ เศษสองส่วนหกร้อยยี่สิบห้านะครับ โอเคนะครับสำหรับสี่ข้อนี้นะครับเป็นการทบทวนการคูณและการหารเศษส่วนนะครับนะครับผมอันนี้เป็นการแสดงวิธีทำหาคำตอบใน หัวข้อเกี่ยวกับทศนิยมเนาะเป็นการ บวกลบง่ายๆนะครับบวกลบง่ายๆเนาะในสำหรับข้อแรกนะครับนะ ข้อแรกเขาบอกว่า ซื้อเพิ่งซื้อแปรงสีฟัน สิบจุดสองห้า บาทนะครับและซื้อยาสีฟันนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะเพิ่งจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทเนาะก็ต้องเอาแปรงสีฟันนะครับนะแปรงสีฟันกับ ยาสีฟันมาทำไมกันครับ บวกกันเนาะก็เขียนได้เลยนะครับข้อนี้ไม่มีอะไรเนาะ ก็วิธีทำเนาะ นะครับ พึ่งนะครับ ซื้อแปรง สีฟันนะครับ สิบจุดสองห้า หน่วยเป็นบาทนะครับ และซื้อยาสีฟันเนาะ อ้าว แอบเขียนชื่อนิดนึงครับ ซื้อยาสีฟันนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ โจทย์ถามว่า พึ่งต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็เอามาเขียนเนาะ พึ่งนะครับ ต้องจ่ายเงิน นะ ก็เป็น สิบจุดสองห้า นะครับ บวกกับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เนาะ คำตอบข้อนี้ออกมาก็เป็น สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เนาะ หน่วยเป็นบาทนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับนะ อันนี้ก็ไปตั้งบวกกันข้างนอกก็ได้นะครับ แล้วก็ ตอบนิดนึงเนาะ อ่ะ ตอบนะครับ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะ หน่วยเป็นบาทนะครับ โอเคนะ ข้อแรกก็ ไม่ยากนะครับ เป็นการบวกแบบ เบาๆอะครับเนาะ เบาๆนะครับนะ ข้อที่สองครับ เขาบอกว่า ปิ่นนะ เจ๊ปิ่นซื้อกุ้ง หนึ่งกิโลกรัมนะครับ นำไปทำอาหาร ศูนย์จุดเจ็ดห้า กิโลกรัม ปิ่นเหลือกุ้งกี่กิโลกรัมนะครับ โอ้โห ซื้อมาขายไปก็ซื้อมาแล้วทำไปก็นำไป ลบนะครับ เนาะ ก็เขียนได้เลยครับ วิธีทำเนาะ นะครับ ก็ปิ่นนะครับ ซื้อกุ้งเนาะ หนึ่ง กิโลกรัม นำไปทำอาหารนะครับ อ่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ กิโลกรัม นะ โจทย์ถามว่า ปิ่นเหลือกุ้งกี่กิโลกรัมนะครับ ก็เขียนเลยครับ ปิ่น เหลือกุ้งเนาะ ก็หนึ่งลบด้วย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบได้ไหมครับ เอาช่วยคิดนิดนึงนะฮะ ก็ หนึ่งก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะเนาะ แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนาะ ก็ลบกันนะครับ ข้อนี้ก็ตอบ ศูนย์จุดสองห้า เนาะ นะครับ ก็ ตอบนะครับ เท่ากับ ศูนย์จุด สองห้า นะครับ หน่วยก็เป็น กิโลกรัมนะครับ ก็ตอบได้เลยเนาะ นะ ศูนย์จุดสองห้า หน่วยเป็น กิโลกรัมนะครับ ก็ เป็นเรื่องเก่านะครับ ให้ลองทบทวนกันดู แล้วก็ลองดูสิครับว่าคุณทำเรื่องไหนได้ไม่ได้ยังไงนะครับ ก็บอกกันมาเนาะ โอเคนะครับ ทำได้แล้วเนาะ สำหรับ แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ก็จบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ